ในก็จะมี สถานที่ด้านในนะคะ
ตอนนี้เราอยู่สถานทูตนะคะ อยู่ภายในสถานทูต
เดี๋ยวจะไปกัน เข้าไปข้างใน แม่ปูข้างยางไปคุณมองหน้าไปที่ก่อน
เอาไปพูดเลยบ่
ไปยางไปเบิ่งก่อน
เดี๋ยวตามตามมานะคะ แม่ปู
เขาตายไงก็กลายเป็นโอ้ในจอ
ผู้คนมาจากสารทิศค่ะ เพื่อ พระบาทสมเด็จนะคะ
ด้านหลังก็จะเป็นการ รับเทียนแล้วก็ลงนามถวายพระพรด้านนี้นะคะ นี่จ้ะคือทางเข้ามานะคะตั้งแต่เราเข้ามานะคะเข้ามาแล้วก็เข้าแถวเพื่อ ลงนาม
ยังยาวไปหอดพุ่นเลยค่ะ ยาวไปข้างนอกเลยค่ะ ตรงนี้จะเป็นโต๊ะลงนามนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ลงนามค่ะ ตรงนั้นก็จะเป็นที่
พิธียังบ่ได้เริ่มนะคะคนก็ยัง
จัดพิธีนะคะ
ทยอยกันมาเรื่อยๆนะคะ
นั่นในยายห้องน้ำ อันนี้คือสถานทูตนะคะ สถานทูตไทยณกรุงสต็อกโฮล์ม ตรงนั้นจะเป็นที่ลงนามนะคะ ที่เขาจัดสถานที่ไปตอนกลางวันค่ะ ที่แม่ปูแวะมา ลงนามนะคะ แล้วก็ตรงตรงนู้นก็จะเป็น สถานที่จุดจุดเทียนถวายนะคะ พี่น้องคนไทยเพิ่นก็ คือค่ะพากันมา แสดงความจงรักภักดี ต่อ พ่ออยู่หัวของเฮานะคะซุ่มใดอ่าใครที่มีดอกไม้มาวางเพิ่นก็สิพากันเอามาวางไว้ตรงนี้ค่ะ อืม เดี๋ยวรอรอเวลาค่ะ ก็เอ่อผู้คนก็ทยอยกันมา หลายแล้วค่ะ อากาศก็ เย็นอยู่แต่ว่าก็ก็อดทนได้ค่ะบ่โชคดีที่ว่าฝนบ่ตกเพราะว่า อีกส่วนหนึ่งที่แม่ปูคิดคือว่าอาจจะเป็นเพราะอ่าพระบารมีของของพ่อหลวงเฮาเนาะค่ะ ฝนฟ้าก็เปิดให้บ่ตกค่ะ ก็เพราะว่าตอนที่แม่ปูออกจากบ้านมาแล้วก็ระหว่างเส้นทางมามาสต็อกโฮล์มนั่นก็ ฝนตกมาตลอดทางค่ะพอมาถึงเข้าเขตสต็อกโฮล์มแล้วก็ฝนบ่ตกหยุดตกก็จนถึงปัจจุบันนี้แหละค่ะ อืม คน ผู้คน หลั่งไหลเนาะค่ะเนาะจั่งใดก็เราก็ พ่อเดียวกัน ความจงรักภักดีความรักเราก็มี คือกันค่ะบ่ว่าสิอยู่ไสบ่ว่าสิอยู่ต่างแดน อืม ก็อีกประมาณชั่วโมงบ่ถึงชั่วโมงหรอกค่ะ ประมาณสี่สิบห้านาทีก็ก็ถึงเวลา ก็ถึงเวลาละเสียงแม่ปูอาจจะเบาแน่เด้อค่ะ เพราะว่าเสียงเสียงเสียงคนอาจจะเว้าเว้าสวนกันแน่ เพราะว่าคนคนหลาย สังเกตเลยค่ะทั้งฝรั่งทั้งฝรั่งทั้งไทย อัน ก็ถือว่าเป็นบุญค่ะ ที่ได้มาทรงเสด็จ
ถ่ายไม่ได้เพราะว่าคนแน่นมาก
เดี๋ยวค่อยไปรอถ่ายก็ได้ เห็นไหม
เดี๋ยวเขาพัดกันถ่ายรูปก็แล้วกัน
อืม
เพราะว่าเขาต้องลงไปนั่งเปลี่ยนกล้องกันถ่าย มีคนจำได้ก็เลยแบบพอตัดสายก่อนนะคะ
สาธุ
สาธุ
ตอนนี้ พระสงฆ์เพิ่น เดินทางมาแล้วนะคะ
เป็นเวลาของพระสงฆ์เดินทางมาเพื่อจะทำพิธีนะคะ
อันเสียงภาคเนียนเอากับเสียงไม่ยน้อยเอาด้วยค่ะเสียงแม่ปูบ่ดัง
ผู้ใดก็ผู้หนึ่งนะคะ เพราะว่ามันไปเอาหมู่อื่นมาได้ค่ะคนหลายอีกนะคะ นี่เฉพาะไม่น้อยยืนข้างๆนะคะย่าออกไปข้างหน้าประตูก็มีนะคะคน ไปหมุนในเรื่องค่ะ
ส่ง ดวงพระวิญญาณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชสู่สวรรคาลัย
ส่งดวงพระวิญญาณของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชสู่สวรรคาลัย
และปวงข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย
และปวงข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย
ขอปณิธานต่อหน้าพระบรมฉายาลักษณ์
ขอปณิธานต่อหน้าพระบรมฉายาลักษณ์
ว่าจะดำเนินตาม รอยพระยุคลบาทตลอดไป
ว่าจะดำเนินตามรอยพระยุคลบาทตลอดไป
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
ครับขอให้พวกเรายืนสงบนิ่งเก้านาทีเพื่อเป็นการถวายความอาลัยแต่พระบาท
มโนลศิรกา นม ภูมิบาลบุญญาเร เอ บรมสันติ พระสยามิน พระยุส
ดัง วางพระ ฤทัย ครับ พิธีจุดเทียนถวาย อาลัย แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในวันนี้ได้เสร็จสิ้นพิธีการนะครับ แต่อย่างที่ผมได้เรียนสำหรับท่านที่ อยากจะ ได้มีโอกาส อยู่ร่วมถวายอาลัย ได้ถ่ายภาพกับ พระบรมฉายาลักษณ์ นะครับเรียนเชิญนะฮะตามที่ท่านอัธยาศัยเราไม่รีบนะครับสถานทูตเราเปิดสำหรับพวกเราทุกท่าน ผมขอกล่าว ประโยคสุดท้ายประโยคเดียวนะครับซึ่งเป็นสิ่งที่ผมได้อ่านเจอ และมันมีความหมาย ในวันที่สิบสาม ตุลาคม แล้วมีคนพูดว่า today there is no miracle เขาบอกวันนี้ ไม่มี อภินิหาร ไม่มีปาฏิหาริย์อะไรแล้ว ที่จะทำให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว อยู่กับพวกเรา But we had had miracle for seventy years แต่ที่จริงแล้วเนี่ย เรามีสิ่งที่วิเศษที่สุดเรามีสิ่งมหัศจรรย์ มาตลอดเจ็ดสิบปี ครับ ขอให้ ทุกท่านเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพครับ และ ผมตื้นตันใจอย่างยิ่งที่ได้เห็นพวกเรา ขอเราร่วมกันถวาย ความเคารพถวายบังคมเพื่อรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ ของพระองค์ท่านอีกครั้งหนึ่งครับ
ไปดูอะ